ทุกคนปอย POYTV นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะคะ ทุกคนก็ช่วงนี้ค่ะเขาฮิตเล่นเกม Roblox กันมากนะคะปอยก็เลยแบบเฮ้ยลองโหลดมาเล่นดูแต่พอลองเล่นไปสักพักหนึ่งก็แบบเฮ้ยแบบเฮ้ยมันน่าม่วนนะคะ ทุกคนก็ปอยมีด่านหนึ่งนะคะ แต่ด่านไม่รู้ ไม่รู้ว่าชื่อด่านว่าอะไรนะคะ ถ้าหาชื่อด่านเจอเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ดูตรงนี้แล้วกันนะ ก็โอเคค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าจอโทรศัพท์ปอยก่อน เดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ปอยด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปอยนะคะ ไปค่ะไปรับชมคลิปกันเลย โอเคทุกคนนี่นะคะก็คนก็แบบเยอะมากๆเลยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสปริงโดดนะคะ จะได้แบบไวๆนะทุกคนไอลูยาวๆนะคะ ทุกคนเออเกือบร่วง ไปไปไปชูโดด เราจะข้าม step นะคะ ทุกคนเรามาเซียนอยู่แล้ว <laughs> นี่เราเขาเรียกว่าเซียนนะคะปอยังเล่นไม่ค่อยเก่งนะทุกคนก็ใครมีเทคนิคแบบดีๆนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ ทุกคน โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปเรื่อยๆนะเนี่ยทุกคนตรงนี้นะคะปอยขี้ไม่ผ่านนะทุกคน มันต้องเล็งดีๆอ่ะนั่นนั่นทุกคนอีกนิดเดียวจะผ่านด้วยเสียเสียวมากอะแต่เราจะรอนี่มานะคะ เราก็จะโดดไป โดดมันต้องเล็งดีๆ ทุกคนแล้วเราก็จะรอ เราจะไปโดดไปโดดโดดโดดอ่าเล็งเนี่ยทุกคนมันจะชอบตกนะคะ ทุกคนมันต้องเล็งดีๆอันนี้ปอยหัดเล่นใหม่ๆนี่คือแบบเฮ้ยผ่านแล้วทุกคนเฮ้ยผ่านง่ายไปไหมอ่ะอีสุดยอดนะทุกคนเราเนี่ยเราเก่งเหมือนกันนะเนี่ยแล้วเราก็เอ้ยทำไมทุกคนมันโยกอ่ะไปไปเออเออติดติดหนันร่วงเลยทุกคน อะไรอ่ะทุกคนเนี่ยมันติดตรงไหนอ่ะมันติดตรงหัวเหรอหัวไอ้ตรงนั้นอ่ะโอ้ยโอ้ยจะนิดเดียวเอ้ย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 ไม่น่ะโอ้ยทุกคนมันร่วงได้ไงอ่ะทุกคน <laughs> จะบ้าตายแล้วโอ้ยทุกคนมันยากจริงๆนะทุกคนต้องลองมาเล่นดูนะแต่ว่าถ้าคนที่เล่นเป็นแล้วมันก็จะแบบจะง่ายนะคะปอยไม่ค่อยได้เล่นนะคะทุกคนปอยก็เพิ่งโหลดมาเล่นไม่พอเดือนเลยทุกคนก็ช่วงนี้เล่นแต่เกม Roblox Roblox นะคะไม่ค่อยได้จับ Free Fire เลยนะคะนี่ทุกคนอีกนิดเดียวจะร่วงอ่ะลั่นป้องเรียบร้อยโอ้ยทุกคนปอยต้องเล่นตรงนี้อีกนานแน่นอนเลยทุกคนเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ปอยแบบเล่นเสร็จๆเลยแล้วกันเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้ผ่านมาถึงด่านนี้แล้วนะคะ ก็แบบลือว่างมาได้ด้วยดีนะคะ โอเคเราก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อนก็คือไวๆมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราน่าจะ ไปโดด จะติดเหมือนรอบแรกหรือเปล่านะทุกคน เรามาลุ้นกันนะคะปอยเสียวมากเลยนะตรงนี้ปอยไม่ค่อยชอบ แอนทุกคนปอยเก่งแค่ไหนปอยยืนบนนี้ได้ทุกคน ใครจะทำได้แบบปอยไหม เพื่อนไปแล้ว เราต้องกะให้ดีทุกคนปอยก็ล่วงไว้หุยโคตรเสียวอ่ะ เราต้องเอาให้ผ่านตรงเนี้ย เราจะไม่เอาใช้ เราจะใช้ไป เราค่อยๆไป เราก็จะค่อยไป ชึบ โดด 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 เออ เออ ฟึบ ฟึบ เอ้ย เป็นไงล่ะ เก่งไหมล่ะปอยทุกคน ไปเรื่อยๆเลย เอ้ย นี่ เป็นไงเซียน อย่าเพิ่งชม ว้าย ทุกคนอีกนิดเดียวจะล่วง ทุกคนแล้วเราก็มาด่านตรงนี้แล้วนะคะ ก็เรามาดูกันค่ะว่าปอยจะผ่านหรือเปล่า ปอยว่าปอยไม่ผ่านแน่นอนเลยทุกคน นี่ชึบชึบชึบ เฮ้ย ทุกคนมันติด เฮ้ย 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 ทุกคน ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนร่วง โอ้ย ทุกคนเราก็ต้องเริ่มใหม่อีกแล้วนะคะ ทุกคนไปเลยค่ะ เราก็จะกอนะคะ <laughs> ก็ให้มันไปไปไวขึ้นแล้วกันเนาะ โอเค โอเคทุกคนเราก็ผ่านมาแล้ว เรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะผ่านได้ไง เราเราจะไม่ใช้สปริงนะ เราจะลองไม่ใช้สปริง เราจะผ่านได้หรือเปล่า เพราะว่าตกอีกแน่นอนเลย น่ะ ทุกคนปอยว่าแล้วปอยพูดไม่ผิดปากเลยอ่ะ เดี๋ยวว่าเราจะลองเล่นแบบนั้น มันเป็นอะไรอ่ะทุกคน เราจะไปรี โอเค เราจะไปรีไอ้นั่นใหม่ ดีไหม ไปเรื่อยๆทุกคน ไป ไป ยาวๆเลยทุกคน ไอ้ เฮ้ย เกือบล่วงไปละ ขนาดแค่นี้ยังไม่ค่อยจะผ่าน โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ปอยไปเล่นถึงด่านตรงนู้นแล้วเนาะ ถ้ามันเดี๋ยวมันจะนานไปนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราตัดเลย โอเค ทุกคนเนี่ยค่ะ เราก็มาแล้วนะคะทุกคน ภาพก็แบบ เฮ้ยทำไมภาพเป็นอย่างเงี้ย ขออภัยภาพด้วยนะทุกคนก็ ไปค่ะทุกคนยาวๆเลยค่ะภาพไปเลย ทุกคนตอนนี้นะคะเราถึงที่จุดตรงนี้แล้วนะคะทุกจุดมาร์คสีเหลืองแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อยๆนะคะทุกคนก็ขออภัย เรียบร้อยล่วงอีกแล้วนะคะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะไปฆ่าตัวตายเราไปดูกันค่ะว่ามันจะรีหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้เรากดรีสีเหลืองไปแล้วนะคะ ถ้าไม่รีนี่คือแบบเออเออรีดีอยู่รีอยู่ โอเคเดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อยๆ เราห้ามโดนสีเหลืองใช่ไหมแต่นี่มันดีอยู่อย่างคือมันโดนแล้วมันไม่ตายเลยนะคะมันมีหลอดประมาณหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะเลือดเราอะ นี่แล้วเราก็ไปเรื่อยๆ ตรงนู้นมันคือให้ทำอะไรอะแต่ปอยไม่เดินไปแน่นอนปอยกลัวร่วงเราก็จะกระโดดข้ามไปเลยนั่นไง ฮัลโหลเพื่อนมายืนเลยตรงนี้ไม่ทราบ ไปแล้วเราจะไปเรื่อยๆนะคะทุกคน โอเค ไปยาวๆเอ้ย โดนค่ะเดินไอ้นั่นอยู่ข้างไกลไม่ยอมไปนะทุกคน อ่ะตรงนี้อีกแกทุกคนปอยไม่ชอบตรงนี้เลยอ่ะปอยตายตลอดเลยนะ ปอยเสี่ยวมากเลยอะตรงเนี้ย นั่นค้างบนอีกแล้วปอยไม่เป็นไรเราก็โดดข้ามไปเลย เก่งไหมล่ะทุกคน โอเคไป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  ทุกคนอันนี้อันนี้นั่น เรียบร้อยเลยทุกคน จบ จ้า พอดีทุกคนเราจะผ่านอยู่แล้วมันอีกนิดเดียวเองอะว้ายร่วงอีกแก โอ้ยทุกคนด่านเราไม่ต้องได้ไปไหนแล้วเราจะอยู่เล่นตรงนี้แหละทุกคน แล้วถ้า อี พี เดียวมันคงไม่น่าจะรอดแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ โอเคค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะก็เป็นไงสนุกไหม ก็อาจจะเละๆนิดนึงก็ปอยเพิ่งหัดเล่นนะคะก็อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาทำ อี พี อี พี ต่อไปนะคะเป็นละ อี พี นะคะอาจจะแบบ อี พี สอง อี พี สามอะไรก็จะแบบ พัฒนาขึ้นนะคะก็ใครอยากให้ถ้าปอยทำเป็น อี พี ต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ปอยด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะคลิปหน้าเจอกันนะคะจะเป็นคลิปอะไรบ๊ายบาย